เราจะมาดูดวงความรักประจำวันอาทิตย์ที่ 30 สิงหาคม 2563 นะคะ กับ 4 คำถามยอดฮิตประจำวันนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ได้ไพ่ราชินีถือดาบนะคะ ถามว่าคนที่คบหากันอยู่นะคะณปัจจุบันนี้นะคะเป็นอย่างไรนะคะคบกันรอดไหมแล้วก็ดวงส่งเสริมกันไหมนะคะณปัจจุบันนี้นะคะคนที่คุณคบอยู่นะคะ ก็ยังไม่เป็นที่ถูกใจคุณเท่าไหร่นะคะ ยังต้องมีการปรับเนื้อปรับตัวเข้าหากัน ถามว่าส่งเสริมกันไหมนะคะ มันก็อยู่ที่คุณนะคะว่าคุณ จะใช้คำพูดยังไงอะไรยังไงอย่างนี้นะคะ เพราะดูแล้วเขาก็จริงใจกับคุณนะคะ แต่ตัวคุณเองก็ยังมีข้อจำกัดกับตัวเองนะคะ ว่าจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ ก็จะต้องเป๊ะตามที่คุณสั่งนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องลดในเรื่องของอารมณ์หรือคำพูดลงนะคะ บางครั้งคนดีๆก็จะจากคุณไปนะคะ เพราะว่ากับคำพูดของคุณหรืออารมณ์คุณนะคะ ถามว่า คุณจะพบรักแท้เมื่อไหร่นะคะ มันก็อยู่ที่ตัวคุณนะคะว่าคุณคบแล้วคุณพอใจไหม คุณเป็นคนมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ เพราะคนที่จะเข้าหาคุณนะคะ ก็ต้องเป็นคนเป๊ะหรือคนที่ทำตามคุณนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ยอมคุณก็ถือว่าเป็นคู่แท้ของคุณได้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีบางคนที่เลิกลากับแฟนไปนะคะ จะมีคนให้คบหาหรือพูดคุยแก้เหงาไหมช่วงนี้นะคะ ก็ถือว่า มีคนเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แต่คุณก็ยังไม่เป็นที่พอใจนะคะ คุยไปก็อาจจะไม่อยากคุยนะคะ ก็แสดงท่าทางนะคะว่าไม่พอใจอย่างนี้นะคะ ก็คนที่จะเข้ามาคุยมันก็แก้เหงามันก็ยากเหมือนกันนะคะ แล้วถามว่าคนเก่านะคะที่คุณเลิกลากันไปนะคะ มีปัญหากันไปอย่างนี้นะคะ เขาจะหวนกลับมาหาคุณไหมอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่า ถ้าคุณลด ในเรื่องของอารมณ์นะคะ แล้วก็ลดทิฐิลงนะคะ ง้อเขาซะหรือพูดจากันดีๆนะคะ ไม่นานเขาก็จะกลับมา เพราะคุณเองก็เป็นคนที่ ดูแลเอาใจใส่เขาดีนะคะ จริงใจกับเขา เพราะเขาก็รู้ข้อนี้อยู่ดีนะคะ ว่าข้อนู้เขารู้ข้อที่คุณจริงใจกับเขาอยู่แล้วนะคะ ยังไงเขาก็อยากกลับมานะคะ แต่คุณก็ต้องง้อหน่อยนะคะ ถ้าคุณไม่ง้อการที่จะกลับมาก็เป็นไปยากเหมือนกันนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ได้ไพ่8ถ้วยนะคะ ก็ถือว่าคนรักของคุณนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะกับความรักนะคะ ที่คุณถามว่าคนที่อยู่หรือคบกันอย่างนี้นะคะ ก็เป็นยังไงแล้วก็คบกันยืดไหมนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เข้าใจผิดกันนะคะ อาจจะเลิกลากันไปต่างคนต่างไปคนละทิศคนละทางนะคะ ด้วยเรื่องที่มีปัญหากันนะคะ ก็ถือว่าถามว่าเขาจะหวนกลับมาหาคุณไหมนะคะก็มันอยู่ที่ตัวคุณนะคะ ว่าอยู่ที่ปัญหาด้วยนะคะ ว่าจะเคลียร์ปัญหากันได้ไหมนะคะ หรือบางคนก็อาจจะรักเป็นแบบจำภาคนะคะ แปะถ้วยนะคะ มันก็จำเป็นที่จะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ กับการที่จะต้องเคลียร์ตัวเอง แล้วก็ปรับตัวเองนะคะ บางทีเขาก็อาจจะต้องมีภารกิจที่โดนบังคับให้แต่งงานหรืออะไรก็ว่าไปนะคะเพราะฉะนั้น คุณก็ต้องรอนิดนึงกับการที่เขาจะหวนกลับมานะคะถ้าเราใช้คำพูดที่รุนแรงเกินไปเราก็ต้องง้อเขาซะแล้วก็ปรับปรุงตัวเองนะคะอย่ารอว่าให้เขาปรับปรุงตัวนะคะแล้วเราค่อยกลับมาอย่างนี้ไม่ได้นะคะเราเองก็ต้องปรับเขาเองก็ต้องปรับนะคะถ้าปรับปรุงตัวกันได้แล้วนะคะในเวลาที่ใช่ก็จะหวนกลับมาแต่ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะไม่ใช่เร็วๆนี้นะคะถามว่าคุณจะเจอรักแท้ไหมนะคะ เขาก็อาจจะเป็นรักแท้ของคุณนะคะถ้าเขา หวนกลับมาหาคุณนะคะแล้วก็ในเวลาที่เหมาะสมนะคะแต่ไม่ใช่เร็วๆนี้นะคะให้คุณใจเย็นๆนะคะรอสักเดือน2เดือนนี้นะคะแล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะคะถามว่า ความรักช่วงนี้นะคะพอคุณเหงานะคะคุณจะมีคนคุยให้แก้เหงาไหมอย่างนี้นะคะก็ถือว่าช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่ยังไม่เหมาะที่จะพูดคุยกับใครนะคะพูดคุยไปก็ไม่รู้เรื่องนะคะเพราะคุณเองก็ยัง รักเขาอยู่นะคะรอคอยการกลับมาของเขานะคะใจเย็นๆนะคะการกลับมาของเขาต้องใช้เวลานิดนึงนะคะต้องให้เวลาเขานิดนึงกับการที่เรามีทะเลาะเบาะแว้งกันอาจจะรุนแรงนะคะอาจจะต้องมีการง้อกันหนักมากอย่างนี้นะคะ คนเกิดวันพุธค่ะได้ไพ่ ราชาถือดาบนะคะถามว่า คนที่คบหากันอยู่นะคะตอนนี้นะคะก็ถือว่าคบกันรอดไหมดวงส่งเสริมกันไหมนะคะก็ถือว่าช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่อาจจะเหน็ดเหนื่อยกับงานนะคะทำให้มีการใช้คำพูดที่รุนแรงนิดนึงสำหรับคนที่ มีแฟนนะคะก็ถือว่าคุณก็ต้องใช้ คำพูดที่ดีนิดนึงนะคะอย่าไปอารมณ์เสียช่วงนี้เป็นช่วงที่อารมณ์เสียหงุดหงิดง่ายนะคะก็ต้อง จัดการกับอารมณ์เรานิดนึงนะคะแล้วความรักก็จะดีนะคะถามว่ารักกันไปรอดไหมมันก็อยู่ที่ตัวคุณอีกนะคะว่าตัวคุณจะเห็นให้ความสำคัญหรือให้เกียรติกันไหมนะคะเวลาคบกันก็ต้องให้เกียรติกันไม่ใช่ว่า ไปพูดอะไรไม่ดีนะคะสำหรับคนโสดก็ถามว่าจะเจอรักแท้ไหมนะคะก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะเพราะสเปคของคุณสูงมากเกินไปนะคะก็ต้องรอดูนะคะเจอคนที่ใช่นะคะอย่างนี้นะคะก็ต้องใช้เวลานิดนึงแม่ขุนทองคิดว่าต้องใช้เวลาอย่างน้อย3เดือนนี้นะคะถึงจะเจอนะคะถ้าเจอแล้วจะถูกใจคุณไหมมันก็ต้องลองคบเป็นเพื่อนฝูงกันดูนะคะว่ายังไงนะคะสำหรับคนที่มีปัญหากันอยู่นะคะถามว่า คนรักเก่าจะหวนกลับมาไหมนะคะแม่ขุนทองคิดว่ามันอยู่ที่ตัวคุณนะคะคุณอาจจะง้อหนักมากนะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วก็มีเรื่องที่จะต้องถอยห่างกันไปนะคะก็อาจจะต้องง้อเขาหนักมากใช้คำพูดที่ดีนะคะอาจจะต้อง มีอะไรที่คุณก็จะรู้เองนะคะเพราะคุณคบมาว่าเขามีจุดอ่อนตรงไหนนะคะก็จะถือว่าเขาหวนกลับมาแน่นอนนะคะในเวลาที่คุณปรับตัวเขาเองก็ต้องปรับตัวเช่นกันนะคะถามว่าช่วงนี้เหมาะสมที่จะคบ พูดคุยกับใครไหมนะคะก็ไม่เหมาะสมนะคะที่จะหาคนเข้ามาคุยนะคะคนเข้ามาคุยก็ไม่ถูกใจคุณแน่นอนนะคะหรือบางคนก็ครองตัวเป็นโสดไปก็ถือว่าดีนะคะเจอรักที่ใช่จริงๆค่อยพูดคุยหรือคบหานะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะได้ไพ่ The Star นะคะก็ถือว่าช่วงนี้นะคะถามว่าคนที่คบหากันอยู่คบกันรอดไหมดวงส่งเสริมกันไหมก็คบกันรอดแน่นอนนะคะส่งเสริมกันแน่นอนนะคะ The Star ก็ถือว่าคบหากันในแบบที่ นำพาสิ่งดีๆมาสู่ กันและกันนะคะก็ถือว่าร่วมกันทำธุรกิจก็ได้นะคะหรือบางคนก็อาจจะ มีอะไรที่เป็นที่ปรึกษากันในเรื่องของธุรกิจการงานของแต่ละอย่างแต่ละคนนะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะถามว่าคุณพบเจอรักแท้หรือยังนะคะก็ถือว่าน่าจะเป็นข่ายที่เป็นรักแท้ของคุณแล้วนะคะคนนี้นะคะแล้วก็ ถามว่า คนที่มีปัญหาความรักนะคะที่เลิกลากันไปนะคะก็ คนรักเก่าจะหวนกลับมาหาคุณไหมนะคะช่วงนี้นะคะก็ถือว่ารอจังหวะนิดนึงเขากลับมาหาคุณแน่นอนนะคะเพราะต่างคนต่างคิดถึงกันอยู่แล้วนะคะสมหวังแน่นอนนะคะกลับมาหาเราแน่นอนนะคะอย่าเพิ่งไปคุยกับใครนะคะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเขาก็กลับมาแล้วนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะได้ไพ่7ดาบนะคะถือว่าช่วงนี้ถามว่าคนที่คบอยู่นะคะจะไปรอดไหมมีความจริงใจกับคุณไหมแล้วก็ส่งเสริมกันไหมแม่ขุนทองคิดว่าคนที่คบอยู่ยังไม่ใช่นะคะ7ดาบนะคะเขาก็ยังมีเรื่องที่ปิดบังซ่อนเร้นคุณอยู่นะคะเพราะฉะนั้นค่อยๆดูไปนะคะไม่ใช่ไปโวยวายพอแม่ขุนทองดูแล้วนะคะไปโวยวายเขานะคะว่าคุณโกหกเราอยู่นู่นนี่นั่นนะคะก็ไม่ฉลาดเลยนะคะเราต้องนิ่งๆเงียบๆนะคะเดี๋ยวเราก็จะรู้เองนะคะ คนเราโกหกได้ไม่นานนะคะเดี๋ยวพระเจ้าก็ต้องลงโทษนะคะก็ให้แสดงธาตุแท้อยู่ดีนะคะถามว่า คุณจะเจอรักแท้ไหมยังไม่ใช่เวลานี้นะคะที่จะเจอรักแท้ยังไม่มีนะคะอาจจะมีคนเข้ามาคบหาเราแค่นั้นนะคะ ตอนนี้ยังไม่เจอคนที่ใช่สักคนนะคะแล้วก็อาจจะคบหาเป็นเพื่อนฝูงหรือคนรู้จักไปก่อนนะคะแล้วค่อยๆพัฒนาเป็นแฟนในภายหลังนะคะถามว่าคนที่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่นะคะจะหวนกลับมาหาคุณไหมนะคะตอนนี้เขาก็ไปมีใครอยู่นะคะ ซึ่งคุณต้องใช้เวลาให้เขาคบหาคนอื่นเปรียบเทียบกับเราก่อนนะคะเราเองก็ต้อง ปรับเนื้อปรับตัวเรานะคะมีปัญหาบกพร่องตรงไหนนะคะที่ทะเลาะเบาะแว้งกันหาจุดเกิดเหตุให้ได้นะคะว่ามันเกิดเหตุเกิดจากอะไรนะคะแล้วคุณปรับปรุงแก้ไขตัวเองนะคะก็ลองง้อดูนะคะไม่นานนะคะเขากลับมาหาคุณแน่นอนนะคะเพราะตัวเขาก็คิดถึงคุณคุณก็คิดถึงเขานะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะได้ไพ่2ไม้เท้านะคะก็ถือว่าช่วงนี้นะคะ คุณถามว่าคนที่คบหากันอยู่นะคะในช่วงนี้นะคะแล้วก็ สามารถที่จะคบหากันรอดไหมแล้วก็ดวงส่งเสริมกันไหมแม่ขุนทองคิดว่าคบหากันรอดนะคะถามว่าจะเป็นคู่แท้ไหมก็เป็นคู่แท้ของคุณแน่นอนนะคะเพราะว่าคบหาจากการเป็นที่ปรึกษาหารือกันเป็นเพื่อนฝูงกันมาก่อนนะคะเป็นเพื่อนร่วมงานอย่างนี้ก็ได้นะคะคบหากันแบบที่เป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะไม่มีเรื่องปิดบังกันนะคะมีอะไรก็ปรึกษาหารือกันก็ถือว่าส่งเสริมซึ่งกันและกันนะคะไปแนวทางในทางที่ดีนะคะสำหรับคนที่ถามว่า คนที่มีปัญหากันอยู่นะคะมีปัญหาเข้าใจผิดกันอยู่เลิกลากันไปนะคะคนรักเก่าจะหวนกลับมาไหมแม่ขุนทองคิดว่าเขาเป็นคู่ของคุณนะคะเขาต้องหวนกลับมาหาคุณแน่นอนนะคะต้องใช้เวลาสักเดือน2เดือนนี้นะคะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องปรับปรุงในสิ่งที่ผิดพลาดไปนะคะอย่าคิดว่าตัวเองถูกเสมอนะคะก็ต้องหาข้อบกพร่องของตัวเองนะคะถ้าเราผิดเราก็ขอโทษซะนะคะอาจจะต้องง้อนิดนึงนะคะแต่ไม่เป็นไรนะคะความรักใครง้อก็ถือว่าโอเคทั้งหมดนะคะยังไงคุณก็ได้เขากลับมาแน่นอนนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะได้ไพ่ อัศวินถือถ้วยนะคะถามว่าคนที่คบหากันนะคะ คบกันรอดไหมแล้วก็ดวงส่งเสริมกันไหมนะคะแม่ขุนทองคิดว่าคบกันไปรอดนะคะแล้วก็ส่งเสริมกันแน่นอนนะคะเขาเป็นคนใจเย็นนะคะมีเหตุและผลนะคะแล้วก็เวลาทะเลาะกันเขาก็ไม่ได้ชวนทะเลาะนะคะมีแต่ทำให้เราคามดาวลงให้เราใจเย็นๆอย่างเงี้ยนะคะก็ถือว่าเขาก็เป็นผู้นำได้นะคะก็ดูแลเอาใจใส่เราดีนะคะถามว่าเป็นคุณพบคู่แท้หรือยังแล้วก็จะพบเจอเมื่อไหร่นะคะก็ถือว่าเขาเป็นคู่แท้ของคุณได้เลยนะคะถ้าสามารถที่จะคบหากันได้ตลอดรอดฝั่งนะคะสำหรับคนที่มีปัญหากันอยู่นะคะถามว่าเขาจะหวนกลับมาหาคุณไหมนะคะก็ถือว่าเขาก็ยังรักคุณอยู่นะคะยังไงเขาหวนกลับมาหาคุณแน่นอนนะคะแต่ตัวคุณเองก็ต้องปรับเนื้อปรับตัวตัวเขาเองก็ต้องปรับตัวนะคะพูดคุยกันดีๆนะคะให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะบกพร่องตรงไหนก็แก้ไขนะคะแล้วก็ง้อเขากลับมาให้ได้นะคะแม่ขุนทองให้กำลังใจนะคะคำทำนายจบลงไปแล้วนะคะแม่ขุนทองกลับขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามแม่ขุนทองตลอดมานะคะใครมีปัญหาก็ปรึกษาหารือได้นะคะคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะแม่ขุนทองจะเข้ามาตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีในความรักนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะสวัสดีค่ะ